นอนเกาก้นอยู่นี่ โอ้ยสาวขี้ดื้อเพิ่น บัดเท่านี้ยืดบ่โตแล้ว <laughs> จะ เอ้ย ใครว่าขี้ดื้อจังเลยเนี่ย ฮะเจนนี่หรือเปล่า ใช่ไอ้บิวนะ ฮะ ไอ้บิวลี่เด้ แขนมันนั่นยุงยากัดนี่ดำเนาะ ผิวมันบดี คนผิวแห้ง เจนนี่ สบายดีป่ะลุงแล้ว สบายดีอลีสบายลีอันนี้ นอนกินเฉยอันนี้ วะ ผู้แม่เจ้าคือดุแท้มื้อนี้
เต้นก่อนบัดนึงเต้นก่อนบัดนึงตื้อดื้อ
อืม
ตื้อตื้อตื้อ
อืม แม่เงินจะนั้นมันก็ให้กำลังนะ โอ้แม่ แม่จะดุแท้มื้อนี้โฟโฟโฟ โฟ โฟ เพิ่นนะ ยกกระถางต้นไม้ต้นต่ออีกแล้วมื้อนี้โฟ มันขี้ข้านเอาลูกได้อันนี้นะ ข้านเอาลูกเฮ็ดไปโฟ เพิ่นขี้ข้านเอาลูก มันดุเลยนะ ขี้ข้านไล่ลูกเลยได้นะ มือเด้ ลูกขี้ดื้ออันนี้
มันใช่สุดโอ้ผิวเด้เป็นอย่างเหือมันออก
อ่า โอ้โหโห เห็นยก
ไปไม่ลงยก
เห็นยกกระถางต้นไม้ต้นตอกดิ เออ เจนเห็นยังนะ ออกกำลังกายบ่นี่ก็ได้ ฮะ ขอกินน้ำมันเงินดู
ตัวเองก็มีกินอยู่
อืม
พอน้ำมวยยัง อ้าวตัวก็มีกินเหมือนกันน่ะ นี่ของเจ้านี่เอ้า
บเอาบเอาบเอา บเอาอย่ากินน้ำเจ้านี่อย่ากินน้ำเจ้านี่
อื มของเจ้าก็มีมาง่ายเป็นยังไงนี่
อย่ากิน
ไปดีป้าต้องกันสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีป้าต้องกันลูก
อื
มาตู้จาก่อนตู้จาก่อนจาก่อนลูก
ม จ้าเตอ
ตู้จ้า
อาเก่งเท่เลย
อืม
บ่ได้เอาเด้ บ่ได้เอาเด้ ไปนอนกินแมมพูพูพูไปกินแมมน้ำจังงั้นหาเงินไว้ วันนี้หาเงินกินละ หาเงินกินเบิดแล้วพุ่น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 
เจน
หาเงินกินเบิดเลยได้ อย่างอันนี้ตายอันนี้ คนกี่เด้อนี่ สิไปใส่ แต่ ตั้งดื้ออะไรคนเฮานี่ เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง ฮึฮึเอาเงินเด็ดยังเอาเงินเด็ดยัง
โยได้บ่เนี่ยมือโยนั่งได้บ่มือเนี่ยมือ
อ่าอ่า
ที่ได้ดูบันที่ได้บันเอาเอาโยนั่งก็โยนั่งไปไหม
โยโยโย โยนั่งได้บ่โยนั่งได้บ่ ลองลองเบิ่ง
เอา
ฮะฮะ
เป็นอะไรอยู่ที่อะไรหน่อยไม่อ้วนมึงที่อะไรหน่อยไม่อ้วน ตื้อตื้อตื้อ
มักเนาะมักเนาะพ่อนี่เนาะ
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 
อืมถ้าถ้าอันเฮ็ดเต้นหรือเฮ็ดแหวมันแช่งแช่งเลยนะ เต้นก่อนบัดหนึ่งเต้นก่อนบัดหนึ่งอ่า
ตื้อตื้อ โอ้โห
ดูแท้เฮ้ย คือยาไว้แท้ คือยาไว้แท้
อยู่อันหนูก็ดูแท้ดูแท้อยู่
เอาเจนนี่ก็อุ้มแลนนี่
คุณนายไม่ไปไม่ได้ไม่ไปไม่ได้ลูก
มันยังอยากไปนะ นั่งก็บ่ได้เนาะ ตาย ลูกยายอันนี้
เบิ้งเอาปลาดุกเบิ้งไงนี่เบิ้งไงนี่ลูกใครนี่
พร้อม ไม่ยังคือกระดกกระเดียแท้
นั่งชื่อก็นั่งบ่ได้ตายเลย
มึงแน่แม่แม่แม่จะเอาเก้าอี้มานั่งนะโอ้ยอีตนเก้าอี้เด้
เบิ้งไงไม่ไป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 
ไปไปให้แม่ใบอุ้มเล่นไหม อืมอืม
ชิวขึ้นได้เห็นปะแต่เก่า
แม่นเถื่อเธอ
สบายดีบ่หากระเป็น
อ้าวก็หากเป็นแล้ว
อันนั้นหากระเป็นมือนะมือข่อยไปทิมพีอะมือข่อยไปปรุงชุบหญ้าเขา ไปแหลกเงินเลย
ไปเอาอยู่พี่บ่ เหือออกอ่ะฉันฉันก็อบแล้วเหือฉันออกฉันแพ้เหือเจ้าของ แพ้เหือเจ้าของแหละ
สบายดีเด้อ
ชิวขึ้น
บิว
เล่นนั่งนะ อ่าเล่นก่อนหน่อยนะมิตู้ เล่นกับมิตู้
อืมมาเตะได้นางอะไร
ไป
โอ้ย
<laughs>
ลงเก็บเองแล้ว
สร้างก็แท้ล่ะอยู่ต้นหาเจ้าของใช่แม่เอาให้แน่คนว่า
ใส่พ่อแม่เจ้านางใกล้ๆ
เรียดนะ
นี่บอกว่าไม่มีนะ
มีดำหมักงอนมะนาวเนี่ย ก่อนมาเด็ดเอา นี่นี่ละ ไปตำมีนะ เก็บปักพริกให้แน่นะ
นี่เอาพริกไข่ไปไว้ เดี๋ยวจับลูกไป
เดี๋ยวค่อยบายก็ได้ ก่อนบริจับได้ป่ะเนี่ย
อืมหลังจุกแล้วไม่มือเหยียบเงินใส่เครื่องเรือน
บ่ทั้งหัวเฮือนใจดินดินแกงแกงแกง
เอาแข่งกันช่วยฝนตกมาเหมือนกันนะ
เกลียดนี่นะไว้อยู่พี่
บริยามเกลือน
ต้นนี้ไว้
บ่เป็นดอกตอเลยก็ได้ฝนตกก็ได้
ฝนตกคนนั้นเป็น เด้ เด้ อืม เคยเคยเนียนกินมันแซ่บอยู่ละ
แก่ป่ะล่ะ
นี่นี่ ต้นนี่ เนี่ย
ตั้งกินนะขั้นปาก
นี่ บัดบ่ ม่วงนี่นี่ยังบ่สุกบ่ เออไว้ตำได้ไหม ตำได้
มันคือขึ้น
เอาตำใช่ไหมหุ้ง เพิ่มม่วงตัวนั้นเป็นสุกกระบอกนะ
โอ้
นะ
โหถูกเด็ก
คือหัวสีเหลือง คือหัวสีเหลืองกินบ่นะ
โอ้
โอ้ย กูเมื่อยเด้ เบื่อสิกินอัน มะเขืออันมึงห้อยมึงปลูกนี่แหละกูนี่ ก็นึกว่าเพิ่นปวดแกะอยากเฮ็ดดิจ้ะ เฮ็ดแกะหวาน
ไป
ฮะ
เด้งเปิดน้ำ
ดึงไปใช้ มา
ใส่โคน
โยนเห็นยังนี่ โอ้ย
มันมี แต่มูนี่หลายเนาะ
หืม คือบ่ฮอดดอกพริกพุด มันบ่แห้ง
อ๋อมีแต่มะม่วงอันสุ่มๆนี่หลายเลย
มองน้ำดอกไม้ ใช้น้ำคอยแท้
คอยแล้วเปิด
ฮะ
เปิดน้ำประตูได้
ประตูเปิดเหรอ ปิดก่อนนะห่อนแท้
ไปก่อนให้มันเย็นมันสิ
เอามาฮด ฮะ
บาย บาย
ไปใช้ ไปก็ไปหากินมักชิดาก็
แหว
เก็บมาเลย เพื่อนฮดอกพริกแล้วมันนี่
เรียกไฟใหม่วานนี่
อืม
แต่กวบกวบเก็บเก็บเดียวมาเลยเออวิวไฟไหม้อะ ตายแล้วคนไง คนคนเดินเถอะ
<laughs>
ไปไหนบ้าไปไหนบ้า
ให้ลงทุกอย่างมันคือสีคือสีเย็นใช่ไหม
อืม น้ำมันช่วย
มันเปิดช่อง
ฝนตกมาใส่คือจะไม่แห้งเนาะจ้ะ
มันเปิดช่องทางเลยประตูเปิดเลย ประตูก็เปิดทั้ง
มันเทิมนั่นหนึ่งมันเน่าเนาะน่ะ
อืม มันถ้ามันสุกเลยมันก็เหี่ยวลงเนาะ
อ่า
เอามันคือล่นน่ะนี่ใบ
อืม นั่น
อืม
หมดจับ
เนี่ย มันหล่นเลยนะ มันแดดแห้งบ่เนาะ
อืม
มึงเนี่ยตัวนี้กะ มีตู้แล้วว่าพริกบ่สุก เราบ่ได้มาเบิ่งยักเทื่อได้ เราเดี๋ยวเบิ่งเราเห็นแต่หมากมันดิบเลย แล้วว่า
มันชุกแดงที่ไปจ้ะ
ฮะ
เราให้มันชุกแดงที่ไปจ้ะ
สุกแดงกระซับนี่ได้พริก
อืม
แต่ว่ามันจากเน่าเนาะ
อืม
นี่นะนี่จะแบบที่ได้ไป เห็นไหม
อืม
นี่ มันเป็นเป็นอย่างพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นอย่างแบบนี้บอกไง
ฝนตกใส่แบบนี้ที่
บอกถ้าว่าฝนตกนั่นมัน ก็สิว่าอยู่ฝนพอบริตกนี่นะ
ตกตะกี้เฮ้ยตอนนั้นเป็นหมา
ฮะ นี่นะ
ตกตอนนั้นเด้
รู้ว่ามันแดดแห้งบ่นี่ ต้นมันจนเหี่ยว
เหี่ยวดิ
ฮะ
มันเหี่ยวเถอะ
อืม ต้นมันจนเหี่ยว ถ้าถ้ามันชุกเลยอะมันมันสิเหี่ยว
อืม
มันสิแห้ง
ให้เขาก็ค่อย
เอออันนี้แบบมันมันมันบริสุกเลย มันเหิมมันผัดสิเป็น คล้ายๆเป็นเป็นน้ำเนาะ เป็นน้ำผัด แล้วแบบ แล้วมันก็เน่า มันคือมีแนวเจาะนะ
แม่งอันนี้ได้อย่างเดียวเนี่ย
ฮะ นี่นี่มันจะเป็นแบบนี้นี่ เป็นแบบนี้ นี่ไป เห็นหรอ
อืม
แล้วมันก็สิเน่า
นอนนอนทับ
บอก เก็บมันนั่นได้กระตานึงเก็บ มากล้วย ประตูตัดนี่เจ้ามันน่ะตัดปีมันน่ะ
อืม
น้องบิว
อืม
<laughs> ใช่ว่าบ่มีใบกล้วย ต้นนี้ก็ได้แล้วเนาะ
เขาต้องถูก อยู่ไหนฮันขับรถ
ใช่
เดี๋ยวซื้อเครื่อง
บ่เห็นคน
เนี่ยแม่ข่อยยันแม่งนี่ไปจักเจาะ
บ่แม่นะ แม่ก็นี่มันสิไปเจาะ
มันบ่เป็นคุมเนาะรดน้ำมันไหลไป
แต่มันก็ยังคืนอยู่ ถึกน้ำ
วิว เนี่ยละมือน่ะ เนี่ย
<laughs> ขนม
ตั้งไว้เกิด
ผลิก หมื่น
มันเหิมเนาะพอดีเหิม มันเหิมมันงามอยู่หมามัน
แมน เริ่มเริ่มได้หาตัวนี้นะด่างๆแล้วนี่ นี่ถ้าด่างๆไว้สิแล้วมันอยากเน่านะ
อืม
เออมันเป็นอย่างเนาะ
หมาแบบว่า
ก็เบิ่งข้างในมันก็คือบ่ได้มีอย่างละ เป็นอย่าง เคยอยู่เคยปลูกอันโตอันหมากอันพริกเขียวนะ
สามเดือนนะ
เออ มันขึ้นช่องขยะอะไรมันกะ เน่าไปสิแหละ ท่านบ่เน่า
ยังเป็นน้ำเลย
ฮะ
ยังเป็นน้ำเลย
น้ำปิดน้ำ หดแล้วแล้วเกลือนี่ หดไปซิวจ้ะ หดใช่นะ อันนี้ก็ต้นน้ำม่วงดอกไม้ว่าได้เนาะใบ มันมันแก่เลย ถ้ามันแก่แล้วมันจะแซ่บเลย หัวเหลืองแล้วนี่ สม <coughs> เรื่องสมนะสมแท้ ม่วงสีทอง กกยังนี่กกจะนั่งจืดบ่ไหว กกกันแก้เมาแก้แห้งค่ะบอก อันนี้แม่นบอกกกใบประกูดอันนี้นะ ฮะ อืม ห่อนเลย แดดยามมันแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาสวนน้ำเฮาเฮ็ดหยัง หากับบ่ได้บัดนี้ อ่านเป็นต่ออีกเนาะ
มากับมาก็เห็นยัง
เนาะ มาสวนกับบ่ได้ มาซื่อๆนี่แหละ ตองกล้วยอยู่นี่ก็มีว่าบ่มีติวิว ประตูนี่ ประตูว่าบ่มีบ่วิว
เป็นตาบอดหมดดู
ประตูว่าบ่มีตองกล้วยบ่วิว ตองกล้วยบักหลายๆติ โอ้ก็เขียนสองภูมิมันนี่ก็ ในมันช้ำเสียง ฮะ
เห็นแต่มันยังอ่อนอ่อนเด็ดเอาได้ตา
จะเอาในมันได้บ้าง กินหมักชมพู่กัน อ๋อหมักบวบนี่หน่วยบักใหญ่หนึ่ง หวาน ฮะ ยังให้มากิน ขนม บวิว อันนี้ก็ต้นมะกรูดบ่แม่นที่ใบ อันนี้ คือมะกรูด มะนาวบ่ บ่ มันคือกันเนาะกับใบมะกรูดเนาะ คอเกี่ยวคือกันเนาะ อืม หื เจ้ากลัวเจ้ามะกรูด
ก็คืออยู่ อืม
นั่นบ่
อืม
หวานเนาะ
งอเลย งอที่อะไร คนงอ
น้ำดอกไม้
น้ำเป็นก้อน
อันนี้อันนี้แก้วขมิ้น ซุกก็บ่แซ่บบ่แซ่บทำเนี่ย
มันเจ็บ
เป็นเจ็ด ผู้จับ
อืม
อืมไปบ้างนะ ตัวนั้นน่ะพวกเดียวนะ
อืม ชมพู่นะ
อืม ทักนั้นหวานนะ มันหวาน บิด โดย โดยลูก เมียง ขนมไม่ใช่ เอาน้ำมันวิว กินบ่
ไม่อยาก
ไม่อยาก เอาชมพู่อะ หวานเนี่ย ใครก็กินขนมไม่ได้หรอ ขนมบัดพรทิพย์ หวานเนาะ แซ่บ
ก็จบ
ฮะ
ก็จบ
ที่สง
ส้มใช่บ่ หืม ส้มไม่ใช่หวาน
ป้ามานี่ลูก
กบหมึกเดือบิว
ต้องเดือดพอตัดสินทุกเวียนเห็นฮะ
มันไว้กินหมากมัน
ไหนมันใหญ่ขึ้นมาข้างในแล้วค่ะ
มันใหญ่กว่ากกไม่อีกติ
นี่นำก็ไม่ก็ตกแล้ว
อืมหมักแตงชุกหรือยังนี่ ก็เหลื่อมเติมอยู่ ชุกแล้วบิวนี่ โอ้หมักแตงสองหน่วยพู โอ้กำลังกำลังบุบ แตง แตงจริง โอ้ตัวนี้ชุกแล้วนี่ สองหน่วย แตงจริง โอ้ หมักหุ่งกำลังเป็นอีกพ่อแม่พี่น้องไอ้พวก ขยะอยู่ ไพ่บิวนะ เบล เบลเบล น้องเปลน้องเบล มากันน้องยุรีบ่ เอาพักเสริมกัน อยากเที่ยวบ่เนี่ยฮะ เน่เน่มวนเมื่อวานนี่ตัวกลับจังโมง อันนี้ไม่ได้ไปบ่ กลับจังโมงคืนนี่ โอ้ มาหาเดือนจังโมง มาหาเดือนคืนนี่ ฮอดบ่เก้าสิบโมง มาหาเดือนเลย แปดโมง สูมาก่อนบ่สะ
นี่น้ำบานก็มามา เตอพ่อมัวลายแค่นี้
กูว่ากูออกมาก่อนเลยเมื่อคืนนี่ ตอนเพิ่ตอนเพิ่นตกจะออกมาแล้ว
นี่บิวน้ำบานก็มาดิ่นน้ำ
บ่
คนแค่
ชุกุมาแต่รอบแรก
เอาลืมตัวเลยครับได้
อืม
จากกีบ้านอกจากกีบ้านในตุ่มว่าลืมโทรศัพท์
มียังน่ะ
ไปลาถามพอโทรศัพท์
เห็นแล้ว
เจ้าจะไปเบิ่งได้จากลืมอยู่นอกเลย
ยังบ่มีไปเอาแล้ววะ ตัวน้ำหวานช่ำกันกับ น้องบิวแหละ กล้วยล่ะ
อืมใหญ่ไว้เนาะ
อืม
ชักน้ำหวาน
เกิดน้ำหลังบ่น้ำหลังไงเนาะ บ่น้ำหวานจักปีล่ะ น้ำหวานจักปี
ได้ส่งปีไป
เออ นั่นสี่ปีอะ อ้าว แน่แน่ โอ้ยชุดหนาไปไตเบาแท้นะ ชุดแน่ๆนะพวกเนี้ย ไปไตย่างทะเลแท้ ลูกไผ่คอยนี่ใส่เก่งเขียวนึงอันนี้ เอ๊ะ เมื่อไรลูกนะเจนนี่เอาบ่แมน ยูริ เมื่อแล้วยูริเมื่อแล้วอ่ะมันสิเมื่ออยู่บ่อีตัวน่ะบ่ชงเมื่อแท้น่ะ
อ่าเฮ้ยอยากลงเลยเด้
ยูริมาเล่นน้ำเบื่ออีพี่น่ะ
ไปยังทำคำแท้นะ
อ้าวมาเบิ่งโทรศัพท์กดแล้วดูบัดใส่ลำบากเมื่อถามหาเลยจักป้าอยู่นอกป้าอยู่ในได้
เอา โทรศัพท์ฉากอยู่นี่บ่
มีคนเก่าอยู่บ่
มันจะอย่างมาน้ำน่ะ
อันนี้มานี่
อ้าวกินน้ำมาแบ่งกันกินบัดนี้มันมีตู้กดส่วนตัวเลย
ตู้ปน้ำบ่
เออ กดได้พร้อมได้
ไปตู้กินจนท้องแตกเลย
<laughs>
จะเมื่อไปชวนไปยังนะเมื่อกินเรา นี่ให้ไปก็อยากไปก็บ่อยากไป
มีตู้เมื่อยกินน้ำไหมได้
ก็ได้กินกินมานี่กินนั่นแกงนี่กินแกงนี่ยันอยู่
ตู้ตู้ตู้ส่วนตัวเด้ สบายไม่ตู้บ่ต้อง
อ๋อยุงกินบ่ลูกอืม ยุงบ่คือคือว่า
ไงน้องเมื่อแล้ว น้องยูริเมื่อแล้วผม อืมยูริ เอาชู อืม เอาวันนี้
ไปเพียแต่หมออยู่ดีนะ
อยากได้
แล้วรักษาเรื่องเรื่องมาไม่บีนะเด้อ
เอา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  อยากได้ยังวันนี้
คือว่าไปว่านี่
อยากได้กระแลมบ่นะ เนาะจะว่าบ่ ว่ามันขาวขึ้นบ่
คืออ้วนขึ้นแบบนี้เนาะ
มันตัวใหญ่มันสูงขึ้น ว่ามันสูงขึ้นได้แล้วก็ผิวมันใสขึ้นได้ เนาะ นั่งวิวก็หากะไข่แน่ได้นี่
นี่ตัวจะไล่ของงูว่า
หา
ก็บ่แม่นดิ้นดิ้นเลยก็ระยะแหละของเอื้อยว่า
หากะไข่แน่หากะหน้าขาวแน่ นั่งวิวกะ เป็นอาทิตย์หนึ่งเฮ็ดกองปองอยู่ อันนี้ได้จ้ะ เบะพะเยะอยู่นี่
ที่มันจะรู้เรื่องเด้อ
บางแน่น้องแน่น้องเดียวเบิ่งนะ บางแน่น้องเดียวเบิ่งตัวนะน้าหวาน บางแน่แน่เฮ็ดหน้าเยอะใช่ตัวนะ บางแน่เฮ็ดหน้าใช่ตัวนะ <laughs> มันเดียวเบิ่งนี้ได้มันเฮ็ดหน้าเยอะ <laughs> แน่น้องเฮ็ดใช่นะ น้องลูก
เออ
ปุดอยู่นี่
บ๊ายบายลูกหลานบ๊ายบาย
อันนี้เลยจะคอรออยู่นี่ลูกไอ้นี่นะเอ้ยคอรอแก้วไอ้นี่นะ บโอเค จากปลาลงในคลิปนี้ค่ะก็สิขอจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมิชเราคือเก่าเด้อ ไปเด้อไปเด้อ อ้าวเปิดได้ยินเสียงรถเฮ้ย สบายดี เจ้าจ้าเจ้าจ้า ไอ้เจ้าจ้าตบมือทำไม